คางปลาอยู่ ไม่มีเวลาแกะก็เลยเอาคางปลามาด้วย
หิว
อ่าหนูไม่เอากะละมังมาใส่นะ
เดี๋ยวขายลูกค้าก่อน
มาหยิบเอาเอง ขายลูกค้าลูกค้าเอาใส่
เออคนมากินขนมจีนคนเดียว เขานี่กินได้คาบนึง มาเก็บจีนยัง เก็บเจ๊ไปเงี้ยที่
บอกวันนี้มีน้ำยาแม่ค้าไม่ได้ขายส้มตำ
อืม
<laughs> น้ำยาป่าน้ำยากะทิ เอ้ยผสมนี่หว่า
ผสมอันนี้กะทิก่อนก็ได้
กะทิไปแล้ว
อ๋อ <clears throat> น่ากินมากเนาะ เข้มข้น
น่ากินอย่างเดียวไม่ใช่นะอร่อยด้วยนะ
น่ากินอร่อยกินแล้วติดใจ
กินแล้วติดใจ
<laughs> รับรองไม่ผิดหวังใช่ไหมเนาะป้าเนาะ กินแล้วติดใจกินชามหนึ่งต้องเบิ้ลสองนะเนี่ย <laughs>
มาตักเอาสิลูกมาตักผักเอาเนี่ย เอาผักใส่ ตักเอาเลยใส่แล้ว
น้ำยากะทินะอันนี้น้ำยากะทิ นี่น้ำยาป่า
เอาเลือดเอาอะไรครบหมดทุกอย่างไหม
มีเลือด มีเลือดมีลูกชิ้นมีตีนไก่ ผัก
นาน
เน้นๆนะครับ อร่อยไม่ผิดหวังนะเจ้านี้ อร่อยมาก
ขายลูกค้าก่อน
น้ำเข้มข้นเลย
ตักลูกค้าก่อนเดี๋ยวมาที่หลัง
ออกไปเลย
น้ำเข้มข้นเลยพี่น้อง
หลังร้านเลย ที่ใส่นี่ ที่ใส่หรือจะไปหยิบเอา เข้มข้นอร่อยนะคะ
เข้มข้นอร่อย
ของ ของเจนุชบัตรคิว
อืม
แต่พวกขนมจีนไม่ต้องเออขนมจีนไม่ต้องจับคิว <laughs> ขนมจีนต้องต่อคิว จิบต้องต่อคิว
ต้องต่อคิว ส้มตำต้องต่อคิวนะ
ส้มตำต้องจับบัตรคิว อันนี้อันนี้ต่อคิว
<coughs>
ไปล้นไหม ล้นถุงไหม ต่อนะคะ ใส่ถุงเดียวหรือแยกถุงกัน
แยกครับแยกครับ
แยกคนละถุงเลยนะ
ก็ ใช่ครับ
หนูตักราดเลยลูกหนูจะเอาอะไรตักราดเลย
ว้าวผสม
อ่านั่นแหละราดไปเลย
พอ
แม่ตักปลาให้หน่อย
อ่าหาเนื้อไม่เจอเลย
ย่าหนูเอาน้ำใส่เอาน้ำใส่
ไม่มีเวลา เอามา
เอาใส่ใส่
ไม่มีเวลาไอ้นี่ไง
พอแล้วไม่กินน้ำเยอะ